พยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ในช่องสีแดงได้สักที คลิปนี้มีคำตอบครับ วันนี้สิ่งที่คุณจะต้องเช็คคือหน้าปกของคุณ มันเป็นภาพที่ดึงดูดตาคนและน่าสนใจหรือเปล่า และอันที่สองหัวข้อที่คุณใช้มันถูกค้นเจอหรือเปล่า หัวข้อเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากเขาค้นหาคุณไหม และข้อที่ 3 สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้มันตอบโจทย์กลุ่มผู้ฟังจริง ๆ ของคุณหรือเปล่า คนที่ฟังคุณเขาใช่คนที่อยากจะแก้ปัญหาจริงหรือเปล่า ถ้าทั้ง 3 อย่างนี้ไม่ใช่ คุณต้องรีบเปลี่ยน วันนี้อยากจะบอกคุณว่าคนส่วนใหญ่มีปัญหาในการสร้างรายได้ในช่องสีแดงคือทำมานานแต่ยังไม่สามารถสร้างรายได้ หรือทำมานานแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะมีรายได้สูง ไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่สม่ำเสมอ หรือว่าไม่สามารถที่จะมั่งคั่งได้จากการทำโซเชียลมีเดียตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครก็ตามที่มีปัญหาทั้งหมดนี้ เราสามารถแก้ด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า Passive Income Master Class ครับ ตัวนี้นะเรียนในกลุ่มปิดตามเวลาที่คุณสะดวก และแน่นอนว่าคุณไม่ต้องใช้เวลานานในการลงมือทำแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ แต่คุณใช้เวลาสั้นที่สุด อย่างตั้งใจแล้วได้ผลลัพธ์เพราะเรามีเคล็ดลับให้ ทั้งหมดจะมีประมาณ 20 EP ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจ step by step ว่า กลยุทธ์ในการที่ทำให้ช่องสีแดงจ่ายเงินคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไปจนถึงหลายปี มันทำอย่างไร และทำยังไงคุณจะมีคลิปติดอันดับที่อัลกอริทึมก็รักคุณ และที่สำคัญสามารถมีรายได้สูงตลอดทั้งปีทำยังไง ไปอยู่ในโปรแกรมนี้ครับ